อยตัวนี้ขึ้นไปหน่อย
มีเพื่อนมีเพื่อน
มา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 
อะไรอ่ะ
มาเฮ้ยพี่กี้ตาย
พี่ตัวชุบมาเร็วๆ
ยิงกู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 ยิบยิบยิงกู
คนเดียวไหวคนเดียวอ่ะ
ไหวคนเดียวหรือเปล่ามึงไหว
ไปไปมึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงตั้งแล้วขึ้นมา
เหี้ยควายชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยเฮ้ย
ยิงยางแตกยิงยางตก
ใครในสภาเหลือใครบ้าง
ไปไปรับคนนึงไอ้รับเดี๋ยวนี้คนนึงรถใครว่างอ่ะ
รถแรง
ขึ้นมา
ยิงตก
มีใครอีกเปล่าในสภามีใครอีกเปล่า
มีจีนยูจีนยู
ทุกคนเตรียมพร้อม
จีนยูคนสุดท้ายใช่ไหม
จีนยูออกจากตู้ยัง
เลยข้างหน้าสภา
เออรู้แล้ว
เอาปะเอาเลยปะ
เดี๋ยวบอสเหลือเหลือจีนยูแบบบอส
จีนยูอีกสามนาทีอ่ะ
ศพมันก็อยู่สองศพนะ
ไม่แต่เรา
จีนยูสามนาที
ขาดใครราขาดใครราขาดใคร
เราขาด
จีนยูจีนยู
จีนยูจีนยูคนนึง
อีกสองสามนาทีอ่ะ
จีนยูออกตู้ยังอ่ะตอนนั้น
อีกประมาณสองสามนาทีอะเว้ย
ยังไม่ออกจีนจีนยูอีกสองสามนาทีออกตู้อ่ะ
เอาไง
ใจเย็นๆนะคะ
ท็อปตอนนี้
ให้ให้ไอ้ตัวอุ้มคามือไว้ป่ะสองคนนั้นอ่ะเอาไง
เออเอาดิไปต้อง
ไม่ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะมันต้องให้ไอไอทีกับลุงเอาไปถือเว้ยเพราะไม่ลงรถอยู่แล้วแบบชัวร์
แปลส่งมาไปแปลส่งก่อนนะ
ตามมาตามมาทีกับลุงตามกูมา
ทีทีทีกับลุงทีกับลุงส่งเสียงมาหน่อยเรียกทีกับลุงหน่อย
พี่กับลุง
ทีกับลุงตามมาทีกับลุงตามมา
ระวังระวังโดน
ลุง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 
ลุง
ลุง
ไอ้แก
ไปไปดิไปเอาศพตามไปตามข้างในไป
ว่าโดนลากต่อเนื่องนะ
ใหญ่โตรู้ศพ
ไม่ไม่ไม่เขาอยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างนอกเขาไม่อยู่ข้างในพี่
หมอกำลังเข้าไปนะหมอกำลังเข้าไปนะ
หมอไปหมอไปหมอไปอย่าอย่าให้เขาได้
อยู่ทางเข้าเลยพี่
เข้าข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่ทางเข้าสภาเลย
ละขับเข้าไปแล้วนะ
หมอไปนะ
โอเวอร์กรุ๊ปกันวันนั้นอะ
หมอไปบอกไม่ให้
มันกรุ๊ปกันอยู่ทางออกสภาเข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
เขามานะ
เตรียมตังค์นะอย่าอย่าอย่าให้ชนฟรีเว้ย
ไม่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 บอสเขาบัมเราตรงนี้ไม่ได้บอสใจเย็นบอสถ้าเราขับออกจากโซนอ่ะเขาถึงจะบัมเราได้
มันเข้าเข้าข้างในเลย
เขาอยู่ศพเพื่อนดิ
พวกลุงอ่ะรอดไหมเนี่ย
เขาอ้อมมาข้างหลัง
เขาน่าจะตามรถหมอมาเขาน่าตามรถหมอมาได้เอามาป้ายใหญ่ตัว
เอามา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 
เข้าในสุดแล้ว
เอาเข้าไปข้างหลัง
ทีทีไปอยู่ข้างในเลยทีไปอยู่ข้างในเลยอยู่ข้างหลังเพื่อนเลย
เนียนเข้าไปเนียนเข้าไปเนียนเข้าไป
หลบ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 
บอกทีไปว่าเขาเข้าไป
เขาขับหาข้างในเลย
พี่เข้าไป
หลบหลบหลบ
ไปออกป้าตัวข้างในปลอดปะ
เออข้างใน
มันกรุ๊ปใหญ่บอสมันกรุ๊ปใหญ่ใจเย็นครับ
ใหญ่กรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่
ไม่แต่
ทีมึงไปซ้อนข้างในเห็นลุงไหม
ดีเนี่ยขนาดหมอออกแล้วแม่งยังไม่ออก
อันนี้คือขาดไอ้จีนคนเดียวถูกป่ะ
ใช่ใช่ขาดจริงอยู่คนเดียวเขาอยู่หน้าหัวสะพาน
เอาแม่งเลยพี่ไหว
รอรออีกนิดนึงรอน้องก่อนก็ได้มั้ง
อีกนาที
รอรอจีงานปะ
นาทีนาทีครึ่งมันออกกว่าสภาจะมาก็ได้อีกประมาณห้าที
อ่าไม่นานขนาดนั้นสภาแป๊บเดียว
มันหยิบของอีกอ่ะ
ถ้าถ้าเล่นข้างใน
ถ้ามันเกิดเมืองบนอะ
เนี่ยผม ผมไม่ไหวนะผมบอกก่อนเลย
เรื่องไหนไม่ไหวอ่ะ
ไหวเหมือนในนี่เลย เหมือนทะเลทรายเลย
โอ้โหเหี้ย
ตอนนี้แค่เริ่มมีอาการเฉย
เราถือศพไว้ตรงนี้นานไม่ได้นะเว้ย
ถูก
ถ้าจะเล่นก็เล่น
เล่นเลยผมว่าเล่นเลยไหว
เอาไหมเอาไหม
มาดิ
ไอ้ท็อปมันเล่นไม่ไหว
ต้องเล่นไหนครับ
แต่แต่แต่ไปจากตรงนี้ไม่ได้แล้ว ไปจากตรงนี้ไม่ได้แล้ว
เล่นบนสะพานไหม
มัน
ไม่ไม่สวยไม่สวยบนสะพานไม่สวย
เอาไงพี่แหลมคิดเลยเร็ว
ท็อปเอาให้ไหว ตั้งโซน ตั้งโซนตั้งโซน หันหน้าชนเลย
ออกทางไหนสะพานหรือ
โซนโซน
โซนหันหน้าชนเลยเล่นตรงนั้นน่ะเล่นตรงนั้นแหละเล่นตรงนั้นเลย
ปูนตรงที่จุกปูน
ตรงที่จกปูนเลย ตั้งโซนหามันเลย
จกปูนหันหน้าไปที่จกปูน
หันหน้าที่จกปูนเลยหันหน้าที่จกปูน
นี่หันตามมาหันตามมานี่
หันขวาหันขวาหันขวา
ซ้ายมึงหันไปไหนนี่ซ้ายนู่นไอ้เหี้ยเขาอยู่ข้างใน
ก็เห็นแล้ว
ออกได้นะเขาอยู่ข้างในน่ะออกได้
ไม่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 
นอกไม่ดีกว่าเหรอ
เดี๋ยวขวาออกมา
แฟงนอกไหม
ขวามาเลี้ยวขวาไหมเลี้ยวขวาไหมเลี้ยวขวาไม่ต้องไหม
นำเลยคนนึงนำเลย
ผมอยู่บนสะพาน
ทำไมเราหันคนละด้านนะขวาขวาขวา
ออกข้างนอกออกข้างนอกนะเพื่อเรา
อืมเดี๋ยวดูหลังเขาเราเอา
มึงเห็นพวกกูเอา
ขวามาขวามา
อ่ะขวาไปขวาไปขวาไป
เรือสองก็ได้นะถ้าเรือสองอ่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เข้าท่าเรือขวานะ
เขาตามนะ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 
ขวาท่าเรือขวามา
ตามมาตาม
ขวานะ เรามีคน
เออเขาจะบั๊มหลังนะ
เขาจะบั๊มให้เร็วเร็วเร็ว
ไปหน่อย
หน้าเลยป่ะหน้าสู้แล้วพี่
ด้านหลังจะโดนยิงยาง
ไม่เต็มได้มาคนเดียวเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
สู้นะสู้
บัมได้นะ
ที่ลุงยุงหลังนะ
ระวังน้ำนะระวังน้ำนะ
ระวังตกระวังตกน้ำนะ ระวังตกน้ำอย่าประมาทนะ เล่นสื่อสารกันอย่าเล่นยาก
บ้านเรานะครับ
ถอยหลังเอาถอยหลังเอาไม่ต้องกลับหน้าแล้วถอยหลังเอา
ถอยมา
ถอยหลังมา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  เข้าไปตรงเคนเห็นไหมถอยเข้าไปตรงเคน
มาแล้วเขามาแล้วเขามา
ถอยเข้าไปตรงเคนถอยเข้าไปตรงเคนถอยเข้าไปตรงเคนถอยไปถอยไป
บัมนะบัมนะ
เพื่อนโดนแล้วเฮ้ยเพื่อนโดนแล้ว
เข้าไปบัมเข้าไปบัมเข้าไปบัม
เล่นแล้วพี่แหลม
เล่นเลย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 ค่อยบัมค่อยบัมค่อยบัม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 
ที่จุด center อยู่ตรงไหนอะ
เข้าไปเข้าไปบัม
ไปบัมเลยบัมเลยไปบัมเลย
เข้าไปบัม
หล่นนะหนูหล่นนะ
เพื่อนหล่น
ล่วงล่วงล่วง
ลงพี่ผมลงผมลงผมลง
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
ผมลงนะผมลง
มันล้มอยู่นะ
ลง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 
ลง
ลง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 
เขาถูกลง
ดูหน่อยเล่นเป็นโซนพี่เล่นเป็นโซนพี่ค่อยๆดันไปพี่
ลงไปเล่น
เยอะยิงเยอะยิงเยอะ
ล้มล้ม
ชน
ศพมันมาด้วย
ล้มล้มล้มไม่เฉยล้มไม่เฉย
เราเฉยๆเราเฉย
รถส้นตีนชิบหายเฮีย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาศพขึ้นด้วย
ไม่ตายไม่ตายไม่ล้มไม่ตาย
ล้มล้ม
เขาถูกรีเลือดด้วย
สองหนึ่ง
ตกพี่ล่วง
ตกนะกูตกนะกูตกนะ
ศพอยู่บาเลอร์เท้า
เฮ้ยช่วยเบิร์ดช่วยลุงเบิร์ดช่วยลุงเบิร์ดช่วยลุงเบิร์ดตั้งใจตั้งใจช่วยลุงเบิร์ดช่วยลุงเบิร์ด
ตายเด้งศพตายเด้งศพ
เขาส่งรีเพื่อนด้วยเขาส่งชุบเพื่อนด้วย
แล้วว่านะตามเพื่อนมา
มึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิ
เขาส่งรีเพื่อนอีก
ขวาขวาเยอะขวาเยอะขวาเยอะไล่เข้ามาไล่เข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เอามาดิเอามาดิ
ปิดตัวชุบ
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ที่ มันต้องศพเพื่อนเราอยู่ตกกูตกไปกันกู
ตายดิเอาไหมตายดิ
ยิงพี่มินี่หน่อยยิงพี่มินี่หน่อยปืนปืนบนหลังคา
ดึงปืนออกมาให้ดึงปืนออกมาให้ดึงปืนออกมาได้
เพื่อนดูเพื่อนยิงหน่อยไม่ได้ไม่ได้
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงไฟหน้ามาด้วยพี่ยิงไฟหน้ามาด้วยมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนไฟหน้า
ตั้งศพขึ้นมามึงตั้งศพขึ้นมาตั้งศพขึ้นมาตั้งศพขึ้นมามึงตั้งศพขึ้นมา
มึงเล่นการหนเลยมึงเล่นการหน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 
ที่อะไรที่อะไรกระจอก
ขนาดพี่แม่ตัวชุบหน่อยขนาดพี่แม่ตัวชุบหน่อย
ไปเล่นการหนเล่นการหนไว้การหนไว้
หมดแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้ว
การหนไว้การหนไว้การหนไว้
พูดอะไรพูดอะไรแล้ว
ขึ้นไป
ควายตะโกนอยู่นั่นไหน
ตรงนี้
นั่นเป็นที่อะไรอ่ะ
เป็นเฮียอะไรอ่ะ
ไป
ไปหาเบิร์ดลุงเบิร์ดดีลุงเบิร์ดดี
ไอ้เหี้ยโง่เดี๋ยวเสียงมึงก็ตัดไล่ควาย
ศพนี้ศพศพนี้ศพศพ
เอาศพมาทำบ้านเอาศพมาทำบ้านเร็วเอาศพมาทำบ้านนะกาเอาศพมาทำบ้าน
ดันขึ้นมาปิดเดี๋ยวชุบมันดิ
แล้วน้อง
เฮ้ยตั้งโซนใหญ่ขึ้นไปหน่อยโซนแล้วดันขึ้นไปหน่อยโซนแล้วดันขึ้นไปหน่อย
มีเพื่อนมีเพื่อน
มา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 
เฮียอะไรอ่ะ
มาเฮ้ยพี่กี้ตายชุบ
พี่ตัวชุบมาเร็วๆ
ยิงกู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 ยิบยิบยิงกู
คนเดียวไหวคนเดียวอ่ะ
ไหวหรือเปล่ามึงไหว
ไปไปมึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงตั้งแล้วขึ้นมา
เหี้ยควายชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยเฮ้ยชูเพื่อนด้วยเฮ้ย
มึงได้ขึ้นมาเราสิมึงได้ขึ้นมามึงโง่มาก
เลอดำในชุบ
มึงโง่มากมึงโง่มากรีเวนรีเวน
เราได้ไงวะ
เฮียสักจะพูดมึงดูด้วยนะมึงดูด้วยนะว่าเพื่อนมึง
บอลการชุบอีกยังโง่จัดไอ้สัตว์
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
ชุบอีกพวกมึงต้องชุบอีกพวกมึงต้องชุบอีก
ไม่ได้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 
ทำเหี้ยอะไร
อย่าให้เพื่อนนอนมึงชุบ
เราได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยโง่นี่ท้องเศษไม่ไหวมึงฟังกู
เพื่อนมาชุบ
เพื่อนเรา ไอ้ตรงกูชุบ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 
ปิดตัวชุบบนรถหน่อยปิดตัวชุบบนรถหน่อย
ปิดตัวชุบหน่อยนะกา ไหวไหวเฮีย มีแค่เสียงกระจอก
นากามึงชุบเยอะ
ไอ้เศษมันไม่น่าจะไหวกับเราหรอกนะ
เอ้ยตัวชุบอยู่นี่
ไอ้เบลเลอร์มันอยู่ในเบลเลอร์
รีเพื่อนหน่อยมึงรีเพื่อนดิ
มันชุบมันชุบ
อย่าดูอย่าดูอย่าดูเยอะอย่าดูเยอะ
คนตรงนี้ชุบคน
นี่นี่นี่มันอยู่บนรถตายตรงตรงที่
ไปไหนมั่งไปไหนแล้วพวกมึงอะ
พี่เมนี่ใจเย็นพี่เมนี่ รอรอ
พี่เมย์ก็บนรถ
ศพมันมาตีนสะพานศพมันมาตีนสะพาน
ลงชุบหรือมันอะไรวะ
เอา
ตายพี่ตาย
มองไม่เห็น
ไหวพวกกูป้า Naga ถามพ้น
มันไม่ไหวมันไม่ไหวไม่ไหว
อย่า
ไอ้สัตว์เก้าอี้พลาสติกไปเหี้ยตีหัวมึงอะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
อย่าปล้นนะพออย่าปล้นอย่าปล้นพอแล้วพอแล้ว
อย่าปล้นนะอย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้น
มาเกิดตวง
หยิบศพมาหยิบศพมาเลยหยิบศพมาเลย
มารวมตีนสะพาน
มาเชมา
มารวมมารวมตีนสะพานมารวมตีนสะพานเร็ว
มาเชมาตีนสะพานดิไอ้แค่นี้
มามาให้บูธมาให้บูธคนมาให้บูธคน
เมเลยเมเลยเมเลยเม
สวย
พี่ไปสภา
โง่ไอ้เหี้ยชุบเหี้ยอะไรสัตว์ชุบเหี้ยอะไรสัตว์ชุบเหี้ยอะไรเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วหนีไปเถอะเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วไอ้โง่
ชายุชายุรถชายุ
มีศพอีกป่ะ
ไปข้างในอ่ะไปดูเพื่อนหน่อย เพื่อนเพื่อนตายตรงไหนอ่ะ
นากามึงฟังกูใครว่าซ่อมรถ ใครว่าซ่อมรถเลย
อยู่ไหนวะ
อย่าไม่ต้องห่อนะอย่าไม่ต้องห่ออย่าไม่ต้อง
ตรงนี้
ไอ้เหี้ยทองอย่าไม่ต้องห่ออย่าไม่ต้องปล้นซ่อมรถอย่างเดียว
ไม่ต้องบัฟศพไม่ต้องบัฟศพโฟกัส
ไม่ต้องด่าศพแล้วด่าศพทำไมไม่ต้องบัฟศพอย่าบัฟศพพวกมึงอ่ะ
ศพแล้วไม่ต้องบัฟศพ
ซ่อม
ศพเหลือมาอุ้มหน่อยศพเหลือมาอุ้มหน่อยศพเหลือมาอุ้มหน่อย
นากาครับนากาครับอย่า
นากาฟังพี่แดนหน่อยฟังพี่แดนหน่อย
นากามึงซ่อมรถให้หมดซ่อมรถให้หมดอย่าห่ออุ้มศพติดมือไว้
ไม่ถอยมาชีแดงมาแล้วมาชีแดง
อุ้มศพติดมือไว้อย่าห่อซ่อมรถให้หมด ซ่อมรถตัวเองให้หมดครับ ซ่อมรถตัวเองให้หมดน้องอย่าอย่าเพิ่งโวยวายอย่าโวยวาย มีคนมีคนไม่มีคนอุ้มเนี่ยตะกลัวตะกลาง
ไวกว่านี้ไวกว่านี้ไวกว่านี้เพื่อนไวกว่านี้
ขวาฝั่งนู้น
อย่าปล้นมึงฟังกูนะเว้ยอย่าปล้นอย่าเพิ่งปล้นซ่อมรถอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่ซ่อมซ่อมรถก่อนพี่มันเมื่อกี้ขึ้นรถไม่ได้
เฮ้ยมีศพบ้างหนึ่งศพ
อยู่ใครไว้รีกดใหม่ทีดิ
ไอ้ท่าไอ้ท่าเรือพี่ตรงตรงที่เบิกรถพี่ตรงที่ ที่เบิกรถข้างในอ่ะ
ถ้าเจอเวลาถ้าเจอก็เจอก็เอามัน อย่ารีบห่อนะเว้ยมึงฟังกูอย่ารีบห่อนะ